สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้เจิดก็มาอีกแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องวันนี้นะคะ เจิดมานำเสนอนะคะ หรือว่าเป็นการรีวิวเนาะพี่น้องเนาะผลไม้ต่างประเทศเนาะจ้าเนาะพี่น้องอ่าข้างหน้าเจิดนะคะ อันนี้เป็นอ่า ลูก Mélano นะจ๊ะเด้อ Mélano หรือภาษาไทยว่าแตงหวานนะจ๊ะอันนี้เป็นครั้งแรกของเจิดเลยนะคะ ที่ จะกินเขานะคะ นี่ค่ะ นำเสนอเลยจ้ะเพราะว่าครั้งแรกเนาะแล้วก็มันเป็นแบบแปลกๆเนาะมันจะมีหนามด้วยจ้ะเด้อ มีหนาม เหมือนทุเรียนบ้านเราเลย แต่เจิดก็ไม่มั่นใจว่าข้างในมันเป็นรสชาติยังไง เราไปลองพร้อมกันเลยเนาะพี่น้อง แต่ก่อนอื่นนะจ๊ะ <coughs> ไม่ได้มาอย่างเดียวนะจ๊ะวันนี้มาพร้อมอ่า ลูกอินทผลัมจ้ะหลายคนคงรู้จักแล้วเนาะแต่ว่า เคยยังล่ะ อันนี้เป็นสายพันธุ์มาจากประเทศจอร์แดนด้วยจ้ะเด้อ แล้วก็เป็นลูกพุทรา เจิดจะเรียกเขาว่าพุทราฝรั่ง นี่เลยจ้ะพุทราฝรั่ง เพื่อนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละจ้ะ <laughs> เจอเครือแรกคือกันนะจ้านี่ อันนี้ครั้งแรกนะคะ แต่ว่าอินทผลัมอ่ะเจิดเคยกินแล้วที่ที่ที่บ้านเราเนาะแต่ที่นี่เจิดไม่เคยกินไง นี่อินทผลัมไม่เคยกิน อันนี้ก็ไม่เคยอินทผลัมเคยกินอยู่ค่ะ แต่ว่า เนี่ย ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ แต่ข้างในยังไม่รู้นะคะ ไปลุ้นพร้อมกันเลยเนาะ เริ่มจากตัวไหนดีเนาะพี่น้อง เพื่อนๆนะคะอ่าเจอจะเริ่มจากอินทผลัมก่อนเนาะ เพราะว่าเขามีสรรพคุณเยอะเหมือนกันนะคะ นี่สรรพคุณของเขาก็อาทิเช่นนะคะอ่าต้านอนุมูลอิสระค่ะ ลดความเสี่ยงมะเร็งนะคะ ในช่องท้องด้วยจ้าเด้อ แล้วก็ช่วยให้อิ่ม ท้องได้นานด้วยจ้าเด้อ แล้วก็เป็นผลไม้ที่มีพลังงานสูงนะคะ แล้วก็ลดอาการวิงเวียนศีรษะนะจ๊ะ แล้วก็มีวิตามินอ่า และแร่ธาตุที่สำคัญต่อร่างกายนะคะ แล้วก็ลดเสมหะนะจ๊ะ เวลาเจ้าไอเจ้ากินนี่เริ่มลดเสมหะในคอด้วยจ้ะ แล้วก็บำรุงสายตานะคะชะลอความเสี่ยง ของดวงตานะคะ คุมระดับคอเลสเตอรอลในเลือดด้วยนะคะ แล้วก็มีคุมระดับน้ำตาลในเลือดด้วยนะคะ ปกป้องตับไตช่วยบำรุงตับอ่อนนะคะ ป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายนะจ๊ะ อันนี้จริงค่ะ เพราะว่า เจอเคยเคยกินแล้วมันแบบมีระบบขับถ่ายที่ดีมากเลยนะคะ อันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะพ่อพี่น้องคือกินน้ำอ้อยไหมจ๊ะ ฟังเสียง อืม แซ่บด้วยจ้ะ อร่อยและมีประโยชน์ มากอินทผลัม จากจอร์แดนนะจ๊ะ เชื่อป่ะ กินน้ำอ้อย หวาน เจอเข้าใจแล้วทำไมอ่าถึงระบบขับถ่ายดี เพราะว่า อ่าเขาเขาจะคล้ายๆกากกากอาหารนะจ๊ะมีกากอาหารข้างในนะมีกากมีกากใยนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นพุทรานะคะ พุทราก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ครั้งแรกเหมือนกันนะคะ พุทรานี่เจิดไม่ไม่รู้นะคะว่าสรรพคุณเขามีอะไรบ้าง แต่เจิดคิดว่าก็เหมือนผลไม้ที่มีประโยชน์ทั่วไปด้วยจ้ะ เพราะเพราะว่าเจิดไม่กล้าพูดที่จะเออฟันธงว่าเขามีประโยชน์อะไรมาอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนพุทรานะคะ แต่เราไปเริ่มชิมแล้วก็ไปลองกันเลยเนาะ อืม อืม รสชาติของพุทรา เดี๋ยวด้วยจ้ะ อืม หวาน เนื้อจะออก บ่ค่อยกรอบ กรอบอยู่แต่กรอบไม่เยอะไงคะ เนื้อจะออกนุ่มข้างในนะคะ หวานละ หวานโดดดีละ อืม เนื้อข้างในนุ่มๆเหมือนอ่าง ข้าวกลิ่นยังวะ กินมากระทันนั่นแหละจ้ะ <laughs> มากระทันหวาน มากระทันบวกฝรั่งมาซิดานะจ๊ะ เอาไอ้ก่อนเอาชิ้นนี้ ชิ้นสีนี้ รสชาติเหมือนกันเลย หวาน ข้างในก็จะมีมีเมล็ดด้วยนะคะ โทษด้วยจ้ะ มีเม็ด อันนี้พุทราจากสเปน ลูกใหญ่แต่ลูกใหญ่กว่าพุทราบ้านเรา อืม อืม ไม่ใช่สิ พุทราบ้านเราก็มีพันธุ์ที่ใหญ่เนาะ แต่ว่ารสชาติไม่เหมือน เนื้อจะพลอยๆ กรอบนิดๆเด้อ แต่พลอยๆ นุ่มๆ อืม อร่อย ได้อยู่ค่ะ พร้อม ต่อไปพระเอกของเรานะคะ พระเอกของเรา จะเป็นตัวนี้ เป็นรูป Mélano ภาษาไทยแปลว่าแตงหวานจ้ะ ลักษณะของเขาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ มีหนาม สีเหลือง อมส้มๆ <laughs> ก็เห็นปะจ๊ะ พึบพึบ วิธีการกิน ต้องปาดแล้วเนาะเป็นสิ มีมีดมานำอยู่จ้ะ ระวังมือจะเจิดเอ้ย ปาดอย่างนี้เลย พึบพึบ ครั้งแรกด้วยจ้ะนี่ ครั้งแรกจริงๆนะ อุ้ย น้ำออกเลย อุ้ย ไม่เป็นไรค่ะ อาจจะชาร์จตรงที่ปาดด้วยนะคะ ขอโทษ ขอโทษ ขออภัยด้วยจ้า เจิดก็อยากปาดให้ดูเนาะ หลายคนสิว่า คือว่าปาดมาเบิ่งแต่ที่แรกเลย เจิดก็อยากจะเห็นว่าข้างในแล้วก็ผลที่ มันจะมีลักษณะอย่างไรนะ อุ้ย สวยด้วยค่ะ ข้างในจะเป็นสีเขียวนะจ๊ะ นี่ สีเขียวมีเม็ด คือเม็ดแตงนี่แหละจ้า เขียวอ่อนสวยมาก มันเขียวมรกตเลย ส่วนวิธีการกิน กินจังไดเนาะบัดนี้ เอาไว้อย่างนี้ก่อนเนาะ ขอช้อนดีกว่า เอาช้อนมาด้วย ชิมเลยนะคะ อันนี้ประโยชน์และคุณค่านะคะ เจิดไม่รู้จริงๆเนาะ ไม่ได้ดู แต่จะมารีวิวเรื่องรสชาติให้ดูแล้วกันเนาะ กินจังสี่เลย อันนี้ซื้อมาประมาณลูกละสามนะคะ สามยูโรเนาะ อืม ไม่หวาน บ่หวานจ้ะ ออกส้มๆนิดนึง บักแตงไทยเฮาแซ่บกว่า อันนี้ขอพูดตรงๆเลยเนาะ เผื่อใครที่แบบว่า เออ อันนี้ก็มันแปลกดีจังซี้ อันอยากลองเด้จังซี้นะ บ่รู้จั่งซี้ว่ารสชาติข้างในเป็นจั่งใด ซื้อแนวอื่นดีกว่าจ้ะ บอกตรงๆเลย ยุ่ยๆ คือบักแตงนี่ล่ะจ้ะ เหมือนบักแตงที่ แต่ว่าไม่หวานนะคะ ข้างในก็จะเป็นวุ้นอะ เป็นวุ้นแล้วก็เป็นเม็ด เอาละค่ะพี่น้อง มาสรุปให้ฟังเลยนะคะ อันนี้ อ่ะ สรุปตั้งแต่ต้นดีกว่าเนาะ ลูกอินทผลัมนะจ๊ะ ถ้าทุกคนจะซื้อเนาะ ระหว่างสามอย่างนี้ เดี๋ยวแนะนำอินทผลัม อ่า อันดับที่หนึ่งเลย เพราะว่าประโยชน์เยอะมากนะคะ อินทผลัมสด มันจะมีน้ำตาลธรรมชาติไหมจ๊ะ น้ำตาลจากธรรมชาติ ทุกคนคงคิดว่ามันจะอ้วน แต่ว่าจะคิดว่ามันไม่อ้วน เพราะว่ามันเป็นน้ำตาลจากผลไม้นะจ๊ะเด้อ น้ำตาลที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอะไรประมาณนี้ละค่ะ แล้วก็อันดับสอง ควรจะซื้อ จะซื้อไม่ควร ควรหรือไม่ควรก็ ก็สุดแล้วแต่เด้อจ้ะ แต่เจ๊คิดว่าเออ อันนี้ก็โอเค อร่อยดีนะคะ จิ้มแจ่วคือสิแซ่บดีอันนี้ อันดับหนึ่งคืออินทผลัมสด ซื้อมากินเลยนะคะ มีประโยชน์มากๆ อันดับสองคือนี่นะคะ พุทรา พุทราฝรั่งนะคะ เจิดขอเรียกเขาว่าพุทราฝรั่งนะพี่น้อง แล้วก็อันนี้ อันเห็นหน้าตาแปลกๆสิ <laughs> หน้าตาแปลกๆข้างในสวยๆสิ แล้วแต่คนมักแหละจ้า แต่เจิด เจิดคิดว่าเจิดไม่ ไม่ ไม่ชอบ ขอบอกตรงๆเนาะ ถ้าเกิดว่า เออ ใครเห็นแล้ว โอ้ มันหน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะ หน้าตาแปลกดีสิ แต่สำหรับตัวเจิดคือไม่ ไม่ชอบค่ะ ถ้าจะซื้อซื้อแตงไทยมากินนะคะ แตง อันเพิ่นอย่างก่อน แตงไทยหรือบักแตงแนวอื่นก็ได้จ้ะ <coughs> ประมาณนี้นะคะ เพราะเพื่อนๆ แล้วก็พี่น้องนะจ๊ะเด้อ เดินมารีวิวแค่นี้ละค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ต้องการคำถามอะไรก็ส่งใต้คอมเมนต์เจิดได้นะคะ ถ้าเกิดตอบตอบได้เจิดก็จะมาตอบนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้าสำหรับการติดตามรับชมนะจ๊ะเด้อ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ